สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน Hello everyone welcome to Tukta วันโอวัน Channel นะคะกลับมาพบพ้อกันคือเก่าเนาะค่ะเนาะอ่ามื้อนี้ Tukta ก็สิมาแชร์อ่าเรื่องเล่าวของสามีโรคจิตเนาะค่ะเนาะบ่คิดว่าสิพ้อสายอ่าสามีสายโหดขนาดนี้เนาะค่ะเนาะอ่าก่อนอื่น Tukta ก็สิขออัน ขอบคุณ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านเด้อค่ะเด้อที่เข้ามาให้กำลังใจ Tukta เนาะค่ะเนาะขอบคุณจากใจจริงของ Tukta เด้อค่ะเด้อ จังได๋ก็ซอยติดตาม วิดีโอ Tukta หรือว่าเรื่องเล่าวชีวิตของ Tukta กับลูกๆต่อไปในเด้อค่ะเด้อขอบคุณค่ะ เดี๋ยวก็มาเข้าเรื่องเลยแล้วกันเนาะค่ะเนาะ Tukta ก็บ่รู้ว่า สามีของท่านผู้ชมหรือว่าของเพื่อนๆเนี่ย อาจสิเป็นคือสามี Tukta บ่เนาะค่ะเนาะเท่าที่ Tukta อยู่นำลาวเนี่ย ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ บ่เข้ากันเนาะค่ะเนาะความคิดเห็นบ่ตรงกันหลายสิ่งหลายอย่าง อ่าสำหรับ Tukta คิดว่า เล่าเหตุเกินไปกับ Tukta หลายเรื่องหลายเล่าวเนาะค่ะเนาะซึ่ง Tukta ก็ยังบ่ทันออกมาแชร์เนาะค่ะเนาะก็คือคิดเรื่องใดออกก่อนก็สิเอาเรื่องนั้นมาแชร์ก่อนเนาะมีอยู่ครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะก็ท่านผู้ชมเคยเห็นคลิปได้รับชมคลิป Tukta ไปแล้วก็คงสิเห็นหลายครั้งหลายคราที่ Tukta พยายามที่สิหนีจากลาวเนาะค่ะเนาะ อ๋อก็มีอยู่ครั้งหนึ่ง Tukta ก็ได้โทรหาแม่ย่าเนาะค่ะเนาะโทรหาแม่แฟน ว่า อ่าฉันเบื่อลูกชายเธอหลาย อ่า Tukta ได้โทรคุยกับแม่ย่า อ่าบอกว่าเนี่ยฉันเบื่อลูกชายเธอหลายฉันเอื่อมละอากับการกระทำของเขา แล้วก็เบื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นกับฉันที่จริง Tukta ก็บ่อยากอ่า เว้าให้ย่าฟังดอกค่ะ แต่ว่าเอามันเหลืออดเนาะค่ะเนาะ แบบ บอกง่ายว่าไปเว้าพื้นลูกชายเขาให้ฟัง คือ Tukta ก็แบบว่าก็เห็นใจอยู่ว่าย่าเลาก็อายุหลายแล้ว แต่ว่าเลาก็บอกว่ามีเรื่องหยังอ่าโทรมาคุยก็โทรมาได้เด้อประมาณนี้เนาะ เพราะว่า Tukta ตาก็เลยบอกว่า เธอซื้อตั๋วให้ฉันได้บ่ แบบว่าอ่าฉันเนี่ยอยากกลับเมืองไทย อยากพาลูกฉันเนี่ยไปเยี่ยมไปยามแม่ฉันอยู่เมืองไทย ลูกชายเธอเนี่ยเขาบ่ยอมซื้อตั๋วให้ฉันดอก Tukta ก็ว่าจั่งซี้เนาะอ่า Tukta ก็บ่มีเงินส่วนโตเด้อค่ะบ่มีเงินส่วนโตสิซื้อตั๋วกลับเมืองไทยเนาะค่ะเนาะมีก็แค่พอซื้อกับข้าวกับน้ำประมาณนี้เนาะค่ะเนาะอ่าถ้าสิใช้ บัตรหรือว่าใช้หยังซื้อเขาก็เห็นเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเป็นอันนี้ร่วมกันเนาะค่ะเนาะ อ่าเป็นเงินร่วมกันใช้ธนาคารร่วมกันเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเงินส่วนตัว Tukta เองนั่นบ่มีเนาะค่ะเนาะ Tukta ก็เลยอ่าโทรไปหาแม่แฟน กับพี่สาวลาวนี่ล่ะค่ะ อ่าให้ซอยเนาะค่ะเนาะซอยซื้อตั๋ว Tukta สิพาลูกกลับเมืองไทย คือเบื่อสามีหลายคือแบบว่า อ่า ลูกปิดเทอมพอดีประมาณนี้นะคะลูกก็ปิดเทอมพอดี อยากกลับไปอยู่เมืองไทยจักเดือนหรือว่าอีหยังประมาณนี้เพื่อสิไป อ่าพักผ่อนไปผ่อนคลายสมองกับเรื่องที่เกิดขึ้นประมาณนี้หลายๆเรื่องเนาะค่ะเนาะ อ่าสามี Tukta น่ะค่ะ ใจดำใจดำท่านผู้ชม อ่า Tukta นึกว่าแม่นเลาขู่เล่น เลาว่า อ่าเธออย่าหวังว่าเธอสิได้กลับเมืองไทย อัน without me ประมาณนี้ อ่ากลับเมืองไทยโดยที่บ่มีเขาประมาณนี้ Tukta ก็ว่า เอ้าเป็นหยัง แค่แค่ฉันเนี่ยอยากกลับไปเยี่ยม ญาติพี่น้องพ่อแม่ฉันอยู่เมืองไทยบ่ได้ติ อ่า เลาบอกว่าอันบ่ได้ดอก เดี๋ยวเธอสิบ่พาลูกกลับประมาณนี้ อ่า Tukta ก็เคยบอกเลาอยู่เนาะว่าถ้าเธอบ่อ่า ถ้าเรื่องพวกมื้อนี้บ่จบสิ้นแล้วเธอบ่ปรับปรุงตัวเจ้าของเองเนี่ย ฉันน่ะอาจสิบ่พาลูกกลับประมาณนี้อันนั้น Tukta ปากดีปากเสียเองนะคะที่ไปเว้าแบบนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ อ่าบัดทีนี้สามีเลาก็เลยจำบ่ลืมค่ะ สามีจำบ่ลืม อันนี้ก็ Tukta นั่นล่ะ เป็นฝ่ายผิดเป็น ปากโป้งเว้าง่ายๆปากโป้งคือ Tukta เป็นคนที่อ่า สิว่าซื่อสัตย์ก็ได้ หรือว่าสิว่าซื่อหรือโง่ก็บ่รู้เนาะเวลาคิดอิหยังอยากเว้าอิหยังก็เว้าออกมาจั่งซี้แหมค่ะ คือเราเบื่อเราเอือมระอาสามีหลายเราก็เว้าประมาณนี้ Tukta ปากเสียเองค่ะเนี่ยล่ะเดี๋ยวนี้ตบปากเจ้าของอยู่ว่า คิดอิหยังเว้าอิหยังก็อย่าเว้าออกมาประมาณนี้เนาะมันก็เป็นพิษเป็นภัยเป็นดาบสองคมกับเจ้าของ บางครั้งความจริงใจของเราหรือว่าความซื่อของเราเนี่ย มันก็เป็นดาบสองคมเนาะค่ะเนาะ อ่า Tukta ก็บ่รู้ว่ามันเกิดขึ้นกับคนอื่นบ่หรือว่า Tukta มีสามีงี่เง่าเองก็บ่รู้เนาะเนาะค่ะเนาะแล้วทีนี้อ่า Tukta ลาวก็ว่าบ่ฉันไม่ยอมให้เธอกลับดอก Tukta เลยว่าเอ้า เป็นอีหยังฉันสิกลับเธอบ่ซื้อตั๋วให้ฉันฉันก็สิอ่าขอร้องให้แม่เธอซื้อให้ลาวก็บอกว่าบ่ต้องไปรบกวนแม่ลาวเลยบ่ต้องไปรบกวนพี่สาวลาวเลยเพราะว่า อ่าพี่สาวนั่นแหละยิ่งสิเฮ็ดให้แบบมีปัญหามีเรื่องมีราวเนาะ Tukta ก็เลยโทรคุยแต่กับแม่ลาวนั่นล่ะ อันแม่ลาวก็ <laughs> ท่านผู้ชมเอ้ย แม่เพิ่นก็เข้าข้างลูกชายเพิ่นอันนี้ก็บ่ได้ว่าดอก อ่าเธอสิพาลูกเธอกลับไปเฮ็ดหยังคือบ่รอให้ลูกสันพากลับประมาณนี้ล่ะ Tukta ก็อธิบายอธิบายไปว่าโอ้ยลูกปิดเทอมจังซั่นจังซี้อยากพาลูกกลับแล้วสามีก็เฮ็ดงานเขาหยุดงานบ่ได้ ฉันก็บ่ได้เฮ็ดงานฉันก็อยู่ซื่อๆฉันอยากพาลูกกลับหอบลูกหอบเต้ากลับบ้านกลับเมืองไทยไปเยี่ยมญาติพี่น้องประมาณนี้เนาะไปเยี่ยมแม่ เนาะบัดนี้อ่าแม่ย่าท่านผู้ชมแม่ย่าก็บอกว่าเอาจังซี่ซะอันให้เธอใจเย็นๆเด้อ ให้รอโอกาส ให้ลูกชายสันนั่นหยุดงานลางานได้ก่อนจึงกลับนำกันเพิ่นว่าท่านผู้ชม คือแบบ Tukta นี่ เฮ็ดหยังก็บ่ได้ มันมันเบื่อมันนายมันอึดอัดถ้าสามีท่านผู้ชมเนี่ยเป็นคือสามี Tukta บ่ถ้าเกิดว่าลูกปิดเทอมปิดหยังนี่ เฮาสิพาลูกกลับเมืองไทย มันก็แบบว่าบ่ได้อิหยังหนักหนาจั่งซี้แหมแค่กลับเมืองไทยเนาะแล้ว Tukta ก็บ่เคยกลับเมืองไทยกับลูกจักเทื่ออยากหมายถึงว่า เคยกลับเมืองไทยกับลูกอยู่ ก็มีลาวเคยไปนำประมาณนี้ล่ะแต่ว่าบัดนี้ Tukta อยากกลับกับลูกสองคนเพราะว่าเลาบอกว่าเลาหยุดงานบ่ได้ประมาณนี้ก็อ่าลูกเลี้ยงก็ให้เขาอยู่กับแม่ประมาณนี้เนาะนั่นล่ะ อ่า เลาก็บ่ยอม บัดนี้เลาเลยบอก Tukta เลยว่าฉันสิกลับให้ได้ Tukta ว่าจั่งซี้เนาะ ฮู้บ่ค่ะว่าเลาเว้าหยังขึ้นมา อันเธอลองหอบลูกหนีเบิ่งโลด ถ้าผ่านยี่สิบสี่ชั่วโมงน่ะเธอสิเจอดีเพิ่นว่า Tukta เลยว่ามันอิหยังเจอดี ฉันน่ะแจ้งหน่วยงานไว้ ป๊าดแม่นอิหยังจังแจ้งเจ้าหน้าที่ไว้ อ่าอยู่สนามบินคือกัน ถ้าเกิดว่า อ่าเขาเห็นเธอไปหรือว่ากับคนกับลูกเนี่ย เขาก็สิโทรมารายงานฉันแล้วเขาก็บ่ยอมให้เธอออกนอกประเทศดอกเพิ่นว่า ป๊าด ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมคิดว่าจั่งใด เลาห้ามเลากักขังข่อยคักบ่ แล้วเลาเกินไปอีหลีเดะแล้วเลาเกินไปนี่ล่ะ Tukta ก็เลยแบบว่ามีความอึดอัดแบบ สามีคนนี้น่ะคือบ่ไหวแล้วโรคจิตแม้แต่เมียเจ้าของ แม้แต่เมียเจ้าของเลายังบ่ไว้ใจแหมเลาเออพวกหมู่นี้เป็นบ้าเป็นบอติ แบบ Tukta ก็บอกเล่าด้วยว่าฉันแค่พาลูกกลับเมืองไทยจังสันจังสี่ แล้วเธอก็เฮ็ดงาน ลูกปิดเทอมก็ถือซะว่าพาลูกไปเวเคชั่นเพิ่นบอกว่า ไปบ่ได้ ถ้าบ่มีฉันไปนำเธอบ่สามารถที่สิเอาลูกฉันออกนอกประเทศนี้ได้ ป๊าด แม้แต่โต Tukta เอง ลาวก็บ่ให้ข่อยเนาะออกนอกประเทศถ้าบ่มีลาวไปนำ ป๊าดท่านผู้ชม อันเจ้าเจ้าเคยพ้อบ่นั่นล่ะเจ้าคิดบ่ว่าข่อยถูกกักขังขนาดใดยิ่งกว่าติดคุกทรมาน คือข่อยสิไปเมืองไทยนี่ข่อยต้องไปกับลาว ท่านผู้ชม เงิดหลายนี่ล่ะค่ะ Tukta ก็มีความอึดอัดหลายเรื่องหลายราวกับสามีที่เล่า ปฏิบัติกับ Tukta Tukta คิดว่าเราปฏิบัติบ่ถูกต้องคือเราบ่แฟร์บ่ยุติธรรมกับ Tukta เนาะค่ะเนาะ อ่า นั่นล่ะค่ะ Tukta ได้ฟังคำนี้น่ะ ยิ่งเฮ็ดให้ Tukta น่ะซังเลาหลาย เกลียดสามีเจ้าของหลายขึ้น คืออยู่นำกันทุกมื้อเนี่ยอยู่นำกัน เพื่อนมากกว่าสามีกับภรรยาเด้อค่ะ อยู่นำกันเพราะลูกแล้วก็ เดี๋ยวคลิปหน้า Tukta ก็ อ่าสิมาเว้าให้ฟังว่าที่อยู่นำเลาเนี่ยเพราะว่า มี หลายสิ่งหลายอย่างที่เฮ็ดให้ Tukta อยู่กับเลาเนาะค่ะเนาะ Tukta บ่ได้อยู่เพื่อตัวเจ้าของเอง นั่นล่ะอ่า นั่นล่ะท่านผู้ชมเอ้ยคิดเบิ่งเอาโลดสามีข่อย อันนี้เราเว้าความจริงค่ะเดี๋ยวคลิปหน้า Tukta ก็สิมาเว้าให้ฟังต่อว่า เป็นหยัง Tukta คือคิดว่าเราเว้าความจริงเนาะค่ะเนาะก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ Tukta เนาะว่า สามีท่านผู้ชมหรือว่าท่านผู้ชมเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้บ่ สามีเป็นจังใด โหดร้ายโรคจิตคือสามี Tukta บ่ค่ะก็คอมเมนต์เอามาแชร์ประสบการณ์กันเด้อค่ะผู้ใดมีประสบการณ์อีหยัง ก็เอามาแชร์เอามาคุยให้กันเด้อให้กันฟังเด้อค่ะ Tukta อ่านทุกคอมเมนต์เนาะค่ะเนาะก็อาจสิตอบคอมเมนต์ช้าแหน่จักหน่อย Tukta ก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าก็ยุ่งคือกันค่ะยุ่งหลายยุ่งกับลูกกับเต้าเนาะค่ะเนาะ อ่าช่วงนี้ช่วงซัมเมอร์นำก็พยายามพาลูกไปเล่นข้างนอก ก็บ่ได้ไปเล่นไกลเพราะว่าก็ยังมีโรคนั่นโรคนี้อยู่เนาะค่ะเนาะโอเคค่ะเว้าโดนแล้ว Tukta ขอลาบ๊ายบายแล้วกันเนาะค่ะเนาะบ๊ายบายค่ะเจอกันในคลิปหน้านะคะ